สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริง กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเดินลงสนามเวอร์ชั่นก่อติดศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ จากนัดเปิดสนามนะครับที่เยอรมันเจอกับสกอตแลนด์ วันนี้เราเจอกันในคู่ ปิดทัวร์นาเมนต์ปิดสนามคู่ชิงชนะเลิศนะครับ สเปนพบกับอังกฤษนะครับ เล่นเวลาตีสองที่โอลิมเปียสตาดิโอนในเมืองเบอร์ลินนะครับ เหมือนกับทุกคู่ที่ผ่านมานะครับ นอกจาก สามารถชมการพรีวิวในคลิปนี้แล้วยังสามารถดาวน์โหลดไฟล์ภาพมาประกอบการชมแล้วก็การเชียร์เกมคู่นี้ได้เหมือนเดิมนะครับ โหลด ในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถที่ดาวน์โหลดมาชมได้แบบฟรีๆง่ายๆครับ กดคลิก ลิงก์นั้นแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ภาพมาดูได้เลยครับ ในนั้นก็จะมีทั้ง สภาพทีมกราฟิกผังผู้เล่นทัศนะ ในหลากหลายแง่มุมนะครับ เอาละมาว่ากันถึงคู่ชิงนะครับ สเปนกับอังกฤษ มาถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อครับ สเปนมาดี เกินคาดเลยนะครับ และเป็นทีมเดียวที่ชนะ หก นัดรวดเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ ของทัวร์นาเมนต์นี้ที่ชนะ หก นัด ไม่นับการชนะในการดวลจุดโทษนะครับ สเปนไม่ต้องเล่นถึงการดวลจุดโทษนะครับ อาจจะมี หนึ่ง นัด ที่ต่อเวลาผิดกับอังกฤษนะครับ ต่อเวลามา สอง นัด แล้วก็ดวลจุดโทษมา หนึ่ง นัด มาแบบกระท่อนกระแท่น แต่มาถึงตรงนี้ลืมไปเลยครับ ผลงาน หก นัดที่ผ่านมา เพราะมันวัดกันที่เกมสุดท้ายเกมที่ เจ็ด เนี่ยนะครับสำหรับสเปนนะครับ ก็เข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่ม บี ชนะ สาม นัดรวดชนิดไม่เสียประตูเลยนะครับ ชนะโครเอเชีย สามศูนย์ ชนะอิตาลี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์เมเนีย หนึ่งต่อศูนย์ เข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ หลังจากไม่เสียประตูเลยใน สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ก็เสียประตูทุกนัดนะครับในรอบน็อกเอาท์เริ่มตั้งแต่รอบ สิบหก ทีม ชนะจอร์เจีย สี่หนึ่ง เสียประตูไปก่อนแต่เอาคืนได้ สี่ ประตูรวด แล้วก็หนักที่สุดก็คือเจอกับเจ้าภาพเยอรมันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ชนะ สองหนึ่ง เล่นกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที นำ หนึ่งศูนย์ แล้วโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นาที แปดสิบเก้า แต่ไปได้ประตูชัย นาที หนึ่งร้อยสิบเก้า จาก มิเคล เมริโนตัวสำรองนะครับ แล้วก็รอบรองชนะเลิศเจอกับฝรั่งเศสเสียประตูไปก่อนนะครับ ให้กับลูกโหม่งของรองดานโคโลมัวนี่ แต่ได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงสุดมหัศจรรย์สุดสวยของเจ้าหนูลามินยามาล ซึ่งวันที่ยิงอ่ะอายุ สิบหก ปีกับ สามร้อยหกสิบสอง วัน แต่วันนี้นะครับเขาจะลงเล่นให้กับทีมชาติสเปน ถ้าได้ลงนะครับ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับ หนึ่ง วันนะครับ จาก สิบหก มาเป็น สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ไปได้ประตูชัยนะครับ จาก ลูกยิงของ ดานี่โอโมนะครับ ก็เข้าชิงจากการชนะ หก นัดติดเลยนะครับ ส่วนอังกฤษนะครับของกาเรต เซาเกตลงเล่นในฐานะทีมเต็งแชมป์เต็งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าผลงานดูกระท่อนกระแท่นนะครับ เข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม C นะครับ ออกสตาร์ทด้วยการเฉือนชนะเซอร์เบีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง เสมอสโลวีเนีย ศูนย์ศูนย์ สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มมี ห้า แต้ม เข้ารอบด้วยการเป็นที่หนึ่ง ไขว้ไปเจอกับ <coughs> สโลวาเกียนะครับที่เข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่สาม ของกลุ่มเนี่ย เสียประตูไปก่อนนะครับให้กับอีวานชรานและทำท่าจะตกรอบอยู่แล้วนะครับไปได้ ลูกยิงทีเด็ดของจูดเบลลิงแฮมก่อนหมดเวลาไม่กี่วินาทีนะครับทำให้ ลากยาวไปถึงการต่อเวลาพิเศษแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่โหม่งให้ทีมชนะสองต่อหนึ่ง จากนั้นเข้าสู่รอบ quarter final ไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ล้มแชมป์เก่าอย่างอิตาลีมานะครับ ก็คือจับเหมือนกันนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาทีเสียประตูไปก่อนด้วยให้กับลูกยิงในระยะเผาขนของเบรมโบโล แล้วก็ตามตีเสมอได้จากลูกยิงของบูคาโยซากา ต่อเวลาและต้องดวลจุดโทษครับอังกฤษยิงแม่นกว่านะครับห้าเข้าห้านะครับขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ยิงไปแค่ สี่คนเข้าสามเป็นอังกฤษชนะ ห้าสาม แล้วก็เข้ามาเจอกับเนเธอร์แลนด์ในรอบ รองชนะเลิศ เป็นอีกหนึ่งนัดที่อังกฤษเสียประตูก่อนนะครับชาวิซีมงยิงให้เนเธอร์แลนด์นำ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าอังกฤษก็กลับมาได้จากลูกจุดโทษของแฮร์รี่เคนและมาได้ประตูชัย นาที เก้าสิบบวกหนึ่ง แต่ไม่ใช่การต่อเวลาพิเศษครับเป็นช่วงทดเวลานะครับ ลูกยิงของโอลีวัตกินตัวสำรองอังกฤษก็เลยเข้าชิงนะครับมาเจอกับสเปนและเป็นการเข้าชิง ยูโรสมัยที่สองติดต่อกันนะครับสามปีที่แล้วในยูโร สองพันยี่สิบเนี่ยอังกฤษเข้าชิงและแพ้อิตาลี ในการดวลจุดโทษสองต่อสามหลังจากเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีส่วนสเปน เป็นการเข้าชิงครั้งที่ห้าแล้วนะครับเคยได้แชมป์มาแล้วสามสมัยนะครับในปี หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่ง สองพันแปด และ สองพันสิบสอง พลาดครั้งเดียวคือ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่แพ้ให้กับฝรั่งเศส ศูนย์ประตูต่อสองนะครับแน่นอนถ้าดูความสำเร็จที่ผ่านมาสเปน ดูดีกว่าเพราะอังกฤษยังไม่เคยเป็นแชมป์ รายการนี้อังกฤษหวังจะเป็นชาติที่สิบเอ็ดนะครับที่ได้แชมป์ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ จาก เต็งหนึ่ง <coughs> ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แต่เล่นไปเล่นมา ฟอร์มไม่ดีและเป็นสเปน <coughs> ที่แรงขึ้นมาก็เลยทำให้ ก่อนลงสนามนัดนี้นะครับสเปนถูกยกให้เหนือกว่าอังกฤษ อยู่เล็กน้อยนะครับแต่ วัดกันที่ เก้าสิบ นาที หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในเกมนี้หรืออาจจะต้องดวลจุดโทษซึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับสำหรับสเปนนะครับความพร้อมล่าสุดข่าวดีก็คือสองผู้เล่นที่ติดโทษแบน ลงเล่นไม่ได้ในรอบรองชนะเลิศก็พร้อมกลับมาลงสนามทั้ง ดานิเอล กาบาคาวแบ็คขวาจากเรอัลมาดริดแล้วก็โรแบงโรแบงเลอนอกมองครับปราการหลังตัวกลางจาก เรอัลโซเซียดาดนะครับแต่ก็ยังไม่มีเปตรีนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งจาก บาร์เซโลนาที่เจ็บเข่าซ้ายตั้งแต่เกมกับเยอรมันในรอบแปดทีมสุดท้ายรวมไปถึงอาโยเซ่เปเรสนะครับตัวรุกริมเส้นจากเรอัลเบติสนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ขาดตัวเจ็บไปสองคนแต่ที่เหลือพร้อมเป็นตัวเลือกทั้งหมด แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่หลุยส์เดลาฟวนเต้ จะปรับทีมจากชุดที่เล่นกับฝรั่งเศสนะ หนึ่งหรือสองตำแหน่งนะครับ หนึ่งตำแหน่งที่ปรับแน่ๆก็คือแบ็คขวาจะกลับมาใช้ดานิเอล กาบาคาวลงเล่นแทนเคซุสนาบาส อีกหนึ่งตำแหน่งอาจจะปรับนะครับก็คือใช้เลอนอกมอง ลงเล่นเป็นปากกลางตัวกลางคู่กับเอเมริกลาป็อกแต่ว่านาโชเฟรนันเดสที่ เล่นได้ดีนะครับในรอบรองชนะเลิศก็ยังมีลุ้นมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงต่อแต่ว่าโอกาสที่จะเป็นโลแบงเลอนอกมอง ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมีสูงกว่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบ สี่สิบ นะครับนอกนั้นจะเป็นโครงสร้างทีมชุดเดิมนะครับแบ็กซ้ายยังเป็นมาร์กูกูเรย่าแล้วก็แผงกองกลางนะครับโรดรีจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับฟาเบียลุอิสแล้วก็มี ดานิโอโมนะครับจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ต่อนะครับแล้วก็ มี เจ้าหนูลามินยามานะครับทำเกมริมเส้นคนละฝั่งกับนิโก้วิลเลียมและหน้าเป้าก็คืออัลฟาโรโมราตาก็เป็นชุดที่ ต้องบอกเล่นดีแล้วก็ลงตัวนะครับแล้วก็นักเตะหลายหลายคนกำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดนะครับส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับ ในส่วนของผู้เล่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวแบนไม่มี ตัวเจ็บที่จะเล่นไม่ได้เลยไม่มีครับ มีก็แต่ แฮร์รี่เคนนะครับที่สภาพความฟิตดูจะยังไม่เต็มร้อยเหมือนจะมีอาการเจ็บนะครับที่มันติดตัวมาจากตอนเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกช่วงปลายฤดูกาลก็คือเจ็บที่หลังนั่นแหละแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแฮร์รี่เคน ก็พร้อมลงเล่นนะครับแม้จะมีเสียงเรียกร้องนะครับจากเหล่าแฟนบอลของอังกฤษแล้วก็บรรดากูรูทั้งหลาย ว่าน่าจะให้โอกาสโอลิวัตกินนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ดูแล้วกาเรธ เซาเกตใช้แฮร์รี่เคนลงเล่นเป็นหน้าเป้าต่อนะครับเช่นเดียวกันนะครับฟิลโฟเดนก็น่าจะได้โอกาส เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่กับจูดเบลลิงแฮมต่อแม้ว่าโคพาเมอร์ จะทำได้ดีเวลาลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ได้รับ เสียงเชียร์ค่อนข้างมากนะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนทีมจากชุดที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์ก็คือลุคชอนะครับที่ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองแล้วสองนัดแล้วก็สภาพ ดูดีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับถ้าลุคชอเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายคีแรนทริปเปียนะครับก็จะหลุดไปเป็นตัวสำรองนอกนั้นก็จะเป็นทีมชุดเดิมนะครับเจ้าหนูคอบบี้เมนูจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับ ดีแคนไรท์ต่อนะครับบูโคโจซาก้าจะเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาและสามแนวรับซึ่งเกมนี้กาเรธ เซาเกตก็คงจะ จัดทีมลงเล่นในระบบเดิม สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็จะเป็นคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน แล้วก็มาร์เกฮี ที่จะลงเล่นร่วมกัน ก็เรียกได้ว่ามีทีมที่ลงตัวนะครับ สิบเอ็ด คนแรกตามคาดของทั้งสองทีมจึงน่าจะเป็นแบบนี้ครับ สเปนนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอูไนซีมอน แผงกองหลังแบ็คขวาเป็นดานิเอลกาบาคาวนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็คเป็นโรแบงเลอนอกมอง หรืออาจจะเป็นนาโชเฟร์นันเดสยืนคู่กับเอมาดิกลาป็อก แบ็คซ้ายเป็นมาร์กูกูเรยากลางรับนะครับโรดิโกเอนันเดสโรดี้ยืนคู่กับฟาเบียลูอิส แล้วก็ตัวรุกด้านขวาเป็นลามินยามาตรงกลางเป็นดานี่โอโม ทั้งฝั่งซ้ายเป็นนิโกวิลเลียมส์หน้าเป้าก็คืออาบาโรโมราตา มีหลุยเดลาฟวนเต้ครับเป็นเทรนเนอร์ ส่วนอังกฤษนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลังนะครับสามเซนเตอร์ก็จะมีไคล์วอลเกอร์ จอห์นสโตน และ มาร์เกฮี กองกลางครับวิงแบ็กด้านขวาเป็นบูคาโยซาก้ามิดฟิลด์คู่กลางเป็นดีคอบบี้เมนูกับดีแคนไรส์ วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นลุคชอ หรืออาจจะเป็นคีแรนทริปเปียเหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็กลางรุกทางขวาเป็น ฟิลโฟเดน <coughs> ทางซ้ายเป็นจูดเบลลิงแฮมและหน้าเป้าก็คือแฮร์รี่เคนนะครับกาเรตเซาเกตเป็นผู้จัดการทีมผู้ตัดสินนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสฟรองซัวเลอเต็กซิเย่ ผู้ตัดสินวัย สามสิบห้า ปีนะครับแต่ได้รับ เลือกให้ทำหน้าที่ในเกมสำคัญของทัวร์นาเมนต์นะครับก็เป็นเกมที่สูสีแน่นอนถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากความหลากหลาย ในการเข้าทำดูจาก ความเข้มข้นของเกมโดยเฉพาะเกมตรงกลางของสเปนเนี่ย ทีมกระทิงดุดูเหนือกว่าแต่ อังกฤษถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าจะสร้างปัญหาให้กับสเปนมากที่สุดนะครับในบรรดา หก ทีมที่สเปนผ่านมาทั้งหมด เพราะว่าอังกฤษชุดนี้นะครับ เกมรับ เหนียวแน่นเป็นทีมที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งเนี่ย ได้มีโอกาสลุ้นยิงประตูน้อยมากและกาเรตเซาเกตนะครับก็น่าจะเลือกเล่นแบบรัดกุมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างดีแคนไรท์กับคอบบี้เมนู เล่นดีแล้วก็แนวรับตอนนี้จอห์นสโตน อยู่ในฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับขณะเดียวกันที่ดูดีขึ้นก็คือเกมรุกพอปรับมาเล่นเป็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทำให้ฟิลโฟเดนกับจูดเบลลิงแฮมนะครับ เล่นได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการลงมารับบอลแล้วก็ทำเกมระหว่างลายนะครับมีพื้นที่ให้เล่นก็อยู่ที่สเปนนะครับจะปิดนะครับการเข้าทำของอังกฤษ จากฟิลโฟเดนแล้วก็จูดเบลลิงแฮมได้ดีแค่ไหนแต่ว่าเกมโดยรวมเนี่ยก็คงจะเป็นสเปนนะครับที่เป็นฝ่าย ครองเกมแล้วก็เดินหน้าบุก อังกฤษ <coughs> น่าจะเน้นรับไว้ก่อนแต่จะรับอย่างเดียว แล้วรอสวนหรือว่า จะดันเกมรุกขึ้นมาสู้เหมือนกับวันที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์เซาเกตให้ลูกทีมขึ้นมาไล่ press สูงเลยนะครับแล้วก็ กล้าครองบอลแล้วก็เปิดเกมรุกบุกใส่กลายเป็นเนเธอร์แลนด์ที่เป็นบอลบุกเนี่ย ต้องถอยไปเล่นเกมรับ แต่ก็มองอยู่แล้วสเปนชุดนี้นะครับไม่รับแน่ พวกเขามีจุดแข็งก็คือการเล่นเกมรุกทีเด็ดก็คือ กองกลางอย่างโรดี้ลูอิสเล่นดีทั้งรุกและรับแล้วก็ตัวรุกสามคนยามาโอโม แล้วก็นิโก้วิลเลียมกำลัง top form ส่วนอาบาโรโมราต้าอาจจะยิง ได้น้อยครับทัวร์นาเมนต์นี้ยิงได้แค่ลูกเดียวแต่เขาเล่นแล้วมีประโยชน์กับทีมมากโดยเฉพาะการลงมา ช่วยเกมตรงกลางบางจังหวะลงมาช่วยถึง หน้าแผงหลังด้วยนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้โอโม สอดขึ้นไปเปิดพื้นที่ให้ตัวข้างอย่างนิโก้วิลเลียมนะครับเข้าไปเล่น ในแดนบนเพราะฉะนั้นเนี่ย สเปนชุดนี้ถือว่าลงล็อกลงตัวนะครับ ในแง่ของความกดดันในเกมนี้พอๆกันพอๆกันและพูดถึงประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ผมว่าอังกฤษมีนักเตะที่ผ่านประสบการณ์ การเล่นนัดชิงยูโร มาแล้วหลายคนสามปีที่แล้วเนี่ยตัวหลักหลายคนในชุดนี้ก็อยู่ในชุดที่แพ้อิตาลี ส่วนสเปนที่เข้าชิงเป็นสมัยที่ห้าเนี่ยนักเตะชุดนี้ไม่มีประสบการณ์นะครับในการเข้าชิงฟุตบอลยูโรมาก่อนเพราะฉะนั้น มองจากทุกแง่ทุกมุมแล้วก็สูสีจริงๆสเปนเหนือกว่านิดๆนะครับและผมก็มองว่า เกมคู่นี้ในเก้าสิบนาทีมีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอสูงมากนะครับผมว่าคู่นี้ ในเก้าสิบนาทีน่าจะเสมอ ผมให้สกอร์ที่คาดนะหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันผมมองว่าถ้า จบในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีโอกาสที่จะเป็นสเปนน็อกอังกฤษมีสูงแต่ถ้าไปถึงจุดโทษผมมองว่าอังกฤษ ช่วงนี้กำลังมั่นใจกับการยิงจุดโทษ ถ้าถึงจุดโทษผมว่าอังกฤษเป็นแชมป์แต่ถ้าจบในหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ผมว่าสเปนมีภาษีดีกว่า และในเก้าสิบนาทีผมมองว่าน่าจะ ลงเอยด้วยผลเสมอแล้วผมให้สกอร์ที่คาดไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนทัศนะ ในแง่มุมอื่นก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ภาพที่อยู่ใต้คลิปนี้ มาชมประกอบการ ดูพรีวิวแล้วก็การลุ้นการเชียร์ฟุตบอลคู่นี้ กันได้นะครับเอาละครับและนี่คือ ช่วงเดินลงสนามเวอร์ชั่นเกาะติดศึก ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายและนัดที่ห้าสิบเอ็ดนัดชิงชนะเลิศนะครับเราก็จะพักกันช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นนะครับฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วย ของยุโรปนะครับก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลนะครับคู่ชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับสเปน กับอังกฤษนะครับส่วนผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รับรองว่าจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของช่องคุณฉุยแชนแนลแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ